น้องครับ มีท่อแต่งสำหรับใส่เวฟ 125i ตัวใหม่
มีครับผมตอนนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยพี่ของมุทะลุ
เป็นท่อแบบไหนครับ
เป็นท่อผ่าหมกพี่ท่อใหม่มาใหม่เลยของมุทะลุอุปกรณ์มาด้วย
มุทะลุที่แปลว่าบอกอะไรไม่ค่อยฟังใช่ไหมน้อง
ไม่ใช่พี่แบรนด์ของมุทะลุนี่มีคำว่ามุทะลุนี่เป็นโลโก้ของเขาเนาะมีหัวแดง
โอ้การ์ตูนพร้อมบวก
มา2ตัวเวฟ 125i แล้วก็เวฟ 110i ปี 25 ก็ใส่ได้นะฮะตัวนี้ส่วนคอท่อเชื่อมอาร์กอนแบบดีเลยนี่เชื่อมสนิทคอท่อ 25 28 32สำหรับรถเดิมรถแต่งรถทำซีซีมาต้นกลางเดิมได้หมดเลยตัวนี้ ท่อก็จะเป็นตัวตะแกรงยาวสแตนเลส
พี่ชอบตรงโลโก้สวยมาก มุทะลุพร้อมบวก test เสียงให้พี่ฟังหน่อยครับ
ได้เลยพี่ตามผมมาเลย